คุณน่าจะเป็นคนที่ได้รับคำว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณผ่านไปได้ร้องเลย
โอ้โหเดินด่ากัน หนูชอบคำสอนหนึ่งมากที่เขาสอนกันทั่วไปแหละคือไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
ถ้าฉันไม่ผิดฉันจะไฟเพราะว่าถ้าคุณทำเหี้ยกับฉันครั้งหนึ่งแล้วคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวฉัน
หนูเป็นคนที่เกลียดการทวงบุญคุณที่สุดแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองก็ตาม
คนเรามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะทำให้มันถูกต้องแล้วก็ใช้ชีวิต
ปัญหาเล็กน้อยทางออก solution แรกของเราคือตายสมมุติว่าสิวขึ้นตายเถอะพี่ป๊อปพูดประโยคนี้ที่ไรพี่ป๊อปจะรู้สึกมันตื้นตันคือตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเมตตาของโลกใบนี้ทั้งหมด
กูได้มากกว่าหมาพันธุ์ที่ทำกูพูดนี้เลยกลางที่ประชุม
สิ่งที่กลัวที่สุดคือการลืมว่าตัวเองเป็นใคร
จริงๆ15คือเริ่มกินเหล้า18เริ่มใช้ยา
กูจะไปแกรมมี่ให้ได้หนึ่งที่เข้ายากนักมันยังไง เธอเวลาเธอทำอะไรอ่ะทุกครั้งอ่ะโชคชะตามันจะถามเธออยู่ว่าแบบชอบหรือเปล่ารักหรือเปล่า ถ้าเธอชอบอ่ะทำต่อสิทำให้เห็นหน่อยเดี๋ยวกูทำให้มึงสำเร็จเอง
ถ้าชอบรายการกอดเข่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เติ๊กด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เวลาที่เรามีความสุขไม่มีใครมีความสุขกับเรา 100% ไม่มีใครยินดีกับเรา 100% แต่เวลาที่เราเป็นทุกข์อะก็ไม่มีใครทุกข์กับเรา 100% ไม่มีใครมาโอบกอดกับเรา 100% และที่เป็นทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ยจัดการกับตัวเองไงได้บ้างอ๋อก็แค่ต้องออกไปเผชิญกับมันไงเราจะทำยังไงให้ทุกข์เนี้ยมันหายไปเป็นคนถามตัวเองทุกคืนว่าวันนี้เราทุกข์อะไรบ้างอ๋อเรื่องนี้ แล้วจะทำยังไงให้มันหายไปวะสู้ดิถ้าเราย่ำอยู่กับที่เราอยู่ที่เดิมทุกเท่าเดิมซ้ายแย่ขวาดีจะลองทางไหนก็ได้ให้รู้ว่ามันได้ลองเหตุผลหลักเลยคือไม่ชอบทุกนานมีครั้งหนึ่งได้ไปนั่งคุยกับจิตแพทย์จิตแพทย์พูดมาคำเดียวเลยนะทั้งที่เขายังไม่รู้จักนิสัยเราคุณน่าจะเป็นคนที่ได้รับคำว่าเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้ใช่ไหมคุณเก่งอยู่แล้วคุณผ่านไปได้ร้องเลยเป็นคนกล่อมตัวเองอีกเหมือนกันอะไรที่ผิดพลาดจะไม่มองว่ามันคือผิดพลาดจะมองว่ามันคือประสบการณ์ถ้าคนนี้ไม่ได้เข้ามาในชีวิตแล้วทำกูผิดพลาดหรืองานนี้ที่เราทำไปแล้วเราทำได้ไม่เท่ามาตรฐานของตัวเองหรือไม่ว้าวอ่ะไม่ได้มองว่าผิดพลาดแต่ขอบคุณสิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาเพราะไม่งั้นน่ะหนูจะไม่ได้รู้เลยว่าความรู้สึกของการผิดหวังมันเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่อะมองว่า mental health มันสำคัญขนาดไหนสุขภาพจิตอะมันสำคัญขนาดไหนถ้ามองว่าสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญมากอันเนี้ยเราเป็นสิ่งที่เราต้องแลกหนูชอบคำสอนหนึ่งมากที่เขาสอนกันทั่วไปแหละคือไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
จริงเหรอ
จริงๆ
แต่สำหรับเอแคร์ไม่เคยคาดหวังเลยเหรอ
ใช่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหนูไม่เคยคาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วมันก็จะไม่เกิดความผิดหวังเกิดขึ้นมันเป็นจริงๆ คือหนูจะเป็นคนอย่างนี้จะเป็นคนทำอะไรทำสุด
ค่ะ
ขอย้ำอีกรอบนะเป็นคนขี้เกียจ เราจะทำสุดในแบบฉบับคนที่ขี้เกียจคนหนึ่งทำได้เท่านั้นพอดังนั้นถ้าสมมติว่าทำผลงานนี้มันออกมาปุ๊บมันปึ้งมันดีอ่ะก็ถือว่าเป็นโชคดีถ้าทำมาแล้วมันไม่ได้ประสบความอะไรมากมายมึงอย่าลืมมันเป็นคนขี้เกียจคือมึงทำได้แค่นั้นมันก็ดีแล้วจะเป็นคนคิดอย่างนี้
หนูต้อง live กับการถูกปฏิเสธในทุกวันในทุกครั้งที่หนูไป cast หนูเตรียมใจไว้เลยว่า 80% ไม่ได้
หรอ
แต่กูไป รู้แล้วคือยากนะ 90% เลยกูไม่ได้ แต่ต้องไปเพราะว่าถ้าไม่ไปคือไม่ได้เลยไงพี่แต่ถ้าไปคือ 10% กูอัดได้
ชอบคำหนึ่งที่พูดว่า accept หรือยอมรับ
การ acceptance คือการยอมรับแล้วคุณจะแบบ let it go อ่ะคุณจะเข้าใจ ความเป็นไปความจริงของหลาย situation ของคนของอะไรต่างๆนานา บางทีเราไม่ต้องไฟกับอะไรเลยเราไม่ต้องพยายามอะไรไม่ต้อง
ใช่
accept แล้วยอมรับแล้วก็ let it go คนฉลาดเขาจะรู้ตัวเอง แต่คนไม่ฉลาดจะดึงดันและดื้อดึงไปในสิ่งที่แม้แต่ไม่เคยเช็คตัวเองไม่รู้ตัวเองไม่ได้ว่าคนไม่ฉลาดหรอกเดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวว่าคือคนที่เขาเช็คในตัวเองเขาจะรู้ว่าเขาไปทางไหนรอดเขาไปทางไหนได้เขาคุยกับตัวเองเขามองเห็นตัวเองเป็นแผนเขียนเรื่องราวของตัวเองแล้วเขารู้ต้องถามว่าคุณได้เช็คตัวเองหรือยัง ในแต่ละอย่างคุณอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคุณดูศักยภาพของตัวเองหรือยังมันถึงไหมถ้ามันไม่ถึงทำอะไรให้มันถึงได้ โลกใบนี้มันไม่ให้ได้สิ่งที่มึงอยากได้มันให้สิ่งที่มึง deserve ให้สิ่งที่เป็นแบบเดียวกับมึงหลังๆรู้สึกว่าเริ่มให้อภัยคนได้มากขึ้นเริ่มเข้าใจเราเริ่มเข้าใจคนแล้วเริ่มเข้าใจโลกใบนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากเอาความเครียดไม่อยากเอาความโกรธใครสักคนนึงมาไว้ในตัวเองนานๆ เพราะมันเป็น energy ที่ไม่ดีฉันรู้สึกอยากให้ตัวฉันสะอาดฉันรู้สึกอยากให้ตัวฉันแบบ clean แล้วก็ไม่มีใครเอฟเฟกความรู้สึกฉันเพราะว่าถ้าคุณทำเหี้ยกับฉันครั้งหนึ่งแล้วคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวฉัน
ถ้ากูตายนะมึงขายทุกอย่างที่เป็นอยู่ในบ้านหลังเนี้ยออกให้หมดแล้วเอาเงินกลับบ้าน
ไปทำอะไรก็ได้
ไปทำอะไรก็ได้
ไปมีชีวิต
ไปมีชีวิตของตัวเอง
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังตายไม่ได้
ยังตายไม่ได้
เท่านั้น
ทุกอย่างของหนูต้องมีสติ แล้วการใช้ชีวิตของหนูต้องแบบรู้เลยว่าการย่างก้าวไปทีละก้าวของตัวเองว่าต้องทำอะไรเป็น step เพราะว่าหนูกลัวตายมากว่าข้างหลังถ้ากูตายไปเขาจะเอาอะไรกิน เข้าใจปะเพราะตอนนี้หนูก็เป็นเสาหลักเลยหนูพูดไว้เสมอเลยใครทวงบุญคุณกับหนูหนูไม่เลี้ยงหนูจ่ายหนูดูแลหนูดูแลอยู่แล้วแค่หนูไม่พูด
ใช่
หนูเป็นคนที่เกลียดการทวงบุญคุณที่สุด แม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองก็ตามอย่ากลัว อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตามอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ก็เหมือนกับเราอะมะม่วงเราปลิวไปเราก็ยังทำใหม่ได้เลย เพราะว่ามะม่วงมันคือเราแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าทำไปเถอะอย่าเอาเงินเป็นที่ตั้งทำเพราะเราอยากทำทำเพราะสนุกกับมันไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามหรือว่างานประจำที่เราทำทุกวันนี้เราสนุกกับมันอะทำไปเถอะ
สุขภาพคนเราอะซ่อมแซมไม่ได้ ใช่เป็นสิ่งเดียวที่ทำอะไรไม่ได้
อะไรแพงสุด
ใช่แล้วก็ถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีเราทำงานเราไม่ได้ เรากำลังทำความสุขของเราต่อไปไม่ได้ ใช่
แสดงว่ายังมีความสุขและความฝันอีกเยอะมากจาก
เยอะมากที่อยากจะทำคืออยากจะลองอะไรใหม่ๆหนูมีเยอะมากแต่แค่เราไม่ได้บีบบังคับตัวเองให้ต้องรีบทำเพราะว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่
อุ้ยดีจังเลยชอบคำนี้มีหลายอย่างที่อยากทำมากแต่ไม่ต้องบีบตัวเองให้พยายามรีบทำ
ใช่ ใช่ก็ยังมีความสุขอยู่ณปัจจุบันแค่มีสิ่งอื่นที่เราอยากทำแต่แค่มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนณปัจจุบันให้มีความสุขแล้วก็ทำเรื่อยๆคนเรามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ ทำให้มันถูกต้องแล้วก็ใช้ชีวิต
คำว่าใช้ชีวิตอะฝรั่งให้ความสำคัญกับคำนี้มากเลยนะ live your life คือถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตอะอีดอกเศร้าเนอะ
มันจะกลายเป็นเอ้ยเสียดายเนาะทำไมวันนั้นไม่ทำแบบนี้อยากจะทำก็ทำไปเลยถ้ามันผิดก็ถือได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำผิดถูกก็ถือเป็นกำไร
ป๊อปถนอมตัวเองบ้างนี่มึงบ้าแล้วมึงเลยเถิดแล้วคืออะไรของมึงเนี่ยรักษามา8 เดือนแล้วมึงก็พังอีกอันนี้คือสัญญาณเราป๊อปว่ามันไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แล้วสิ่งที่มึงทำมันต้องมีอะไรผิดอย่า expect ว่ามึงจะต้อง
อย่างนี้
ลองอยู่กับปัจจุบันของตัวเองและลองรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นบ้างดูซิปรากฏว่ามันค่อยๆดีขึ้นอย่างแรกต้องยอมรับเลยว่าความทุกข์เป็นเรื่องปกติแล้วความทุกข์คือเชื้อของความสุข เราจะสุขไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าความทุกข์คืออะไรถูกต้องไหมเหมือนเนี้ยเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งสักพักมันจะเมื่อยแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นท่าที่สบาย เราจะไม่รู้ว่าท่าไหนมันสบายถ้าเราไม่รู้ว่ามันเมื่อยคืออะไรเพราะฉะนั้นทุกความสุขที่เรามีความทุกข์คือต้นทุนของความสุขเสมอ ต้องอยู่กับความทุกข์ให้ได้คือการคิดถึงความตายเนี่ยในทางธรรมเรียกมรณานุสติมันไม่ได้คิดเพื่อให้เราหดหู่นะมันคิดเพื่อให้เรามีหวังกับชีวิตแต่ถ้าใครคิดแล้วมันหดหู่ก็อย่าไปคิดตัวเรามันอยู่ได้เพราะทุกสิ่งที่ไม่ใช่เรา คือกว่าจะมีเราเนี่ยมันมีพ่อแม่มันมีปู่ย่าตายายมีบรรพบุรุษมีอาหารมีน้ำมีอากาศมีผืนดินมีคนที่เกลียดเรารักเรามีอาจารย์เพื่อนผองทุกอย่างเนี้ยหล่อหลอมมาเป็นเราดังนั้นน่ะตัวเราอ่ะโอ้โหพี่ป๊อปพูดประโยคนี้ที่ไรพี่ป๊อปจะรู้สึกมันตื้นตันคือตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเมตตาของโลกใบนี้ทั้งหมด
โอ้ยฟังนะทุกคน เราเกิดมาด้วยความเมตตาของโลกใบนี้
แม้แต่คนที่เกลียดเราเนี่ยเขากำลังแสดงความเมตตากับเรานะถ้าถามว่าอะไรที่มันจะดับความทุกข์ความผิดหวังความเครียดได้ดีที่สุดคือการโฟกัสว่าฉันจะอยู่เพื่อโลกที่ดีขึ้น ฉันจะอยู่เพื่อทำให้โลกเนี้ยมันมีความสุขมากขึ้นฉันจะอยู่เพื่อทำอะไรก็ได้ให้คนมันยิ้มได้มากขึ้นฉันจะทำอย่างนั้นแล้วกันเท่าที่ฉันทำได้
ทุกวันเนี่ยที่คนเห็นว่าพี่ใหม่แบบชื่นชมพี่ใหม่เก่งจังเลยพี่ใหม่แบบทำได้ยังไงพี่ใหม่เอาทีมมารวมกันพี่ใหม่ create นั่น create นี่มึงรู้ไหมว่าเบื้องหลังมันคือกูคือศูนย์เว้ยต้องยอมรับว่าทุกวันนี้แบบมันภาคภูมิใจมาก แล้วเราก็พูดได้เต็มปากว่าฉันเกิดมาจากฉันเอง 100% เต็ม
เท่านั้น
เท่านั้นจริงๆมันไม่ง่ายเพราะงานเรา skill มันขึ้นไปเรื่อย
ๆเรื่อยๆความคาดหวังอะไรหลายๆ
มันขึ้นไปเรื่อยๆจนทำให้รู้ว่ามันไม่ง่ายแล้วที่สำคัญเลยคือวินัย ไม่มีวินัยทำงานไม่ได้หนึ่งเลยคือวินัยลูกค้าความคาดหวังลูกค้าไม่ได้แบกเงิน 10-20 บาทมาจ้างคุณนะ แค่คุณไปไม่ตรงเวลา ก็แย่มากแล้วอย่าทุบหม้อข้าวตัวเอง อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันจะพูดกับทีมเสมอ
ฉันว่าคำเนี้ยมันเป็นคำโบราณที่แบบใช้ได้กับทุกอาชีพเนอะ
ใช่
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะแบบเหนื่อยกับงานที่เราทำอยู่เกลียดกับงานที่เราทำอยู่แต่อย่าทุบหม้อข้าว
อย่าทุบหม้อข้าวตัวเองอย่าเพิ่งเคยได้ยินคำนี้ปะเป็นคำที่เชยมากคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันคือคติสอนใจตอนเด็กที่มีเพื่อนในห้องมี20คนตอบ20คนอะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่มันก็จริงที่สุด
ใช่
เพราะว่าถ้าวันนี้มันดีที่สุดอนาคตอะมันก็จะดีไปเรื่อยๆ
ที่สุด
มันเกิดมาจากความเข้าใจโลกมากกว่า ว่าเธอจะไปกดดันทำไมเธอจะไปเครียดทำไมอย่างดีก็เป็นแบบนั้นอย่างแย่ก็เป็นแบบนี้
แค่นั้น
แค่นั้น แค่นั้นเลยแล้วทำไมจะต้องให้สิ่งนี้มากำหนดความสุขของเราในเมื่อตัวเราเป็นคนกำหนดเรารู้สึกคอมพีทในความรู้สึกว่านี่คือที่ของเรา
อุ้ยขอโค้ดคำนี้นิดนึงนะถ้าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราสบายใจเราจะไม่ต่อสู้มันอีกแล้ว
จ
ริงๆนะต่อให้ตรงนั้นมันจะยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นที่ของเราเราไม่อยากย้ายออกไป
เคยมีแฟนคลับคนหนึ่งพูดกับซิลว่าจริงๆแล้วที่ชอบซิลเลยคือเพราะว่าซิลคือเด็ก15ที่พยายามกั้นน้ำตาตัวเองแล้วร้องเพลงให้มันจบ เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีความเป็น fighter อะความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า กูเจ็บนะแต่กูจะกั้นอึ๊บอึ๊บแล้วกูก็จะร้องให้จบอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าผิดหวังแต่พยายามมองโลกในแง่ดีเพราะวันถัดไปจำได้ว่าต้องไปออกรายการพี่วูดดี้มั้งแล้วเหมือนเขา
เดินสาย
ใช่เดินสายแล้วเขาก็เหมือนถามอะว่าแบบรู้สึกยังไงนู่นนี่นั่นสิ่งที่เราตอบออกไปก็คือดีใจที่คนเสียดายเรา เราตอบแบบนั้นตั้งแต่สมัยเด็กเลยอะเฮ้ยเราลืมไปหรือเปล่าว่าเรามาตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าความฝันเราคืออย่างนี้เราอยากเป็นศิลปินนี่แล้วเราไปเสียเวลากับอะไรอยู่ว่างงอะไรเงี้ย แล้วพอคิดอย่างนั้นได้ปุ๊บแล้วก็คิดด้วยว่าเราจะรักตัวเองในแบบที่เราเป็นเนี่ยคนอื่นจะว่ายังไงช่างแม่งแบบผอมเผิมอะไรกูไม่อยากผอมแล้วช่างแม่งอะไรเงี้ย
เธอเวลาเธอทำอะไรอ่ะทุกครั้งอ่ะโชคชะตามันจะถามเธออยู่ว่าแบบชอบหรือเปล่า รักหรือเปล่า ถ้าเธอชอบอ่ะทำต่อสิทำให้เห็นหน่อยเดี๋ยวกูทำให้มึงสำเร็จเองฉันจะบอกอย่างนี้นะยายเติร์กทุกวันนี้เป็นเป้ยไปเรื่อยทุกคนรู้จักมียอด follow ไปนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่เธอฟังฉันนะทุกวันนี้เรื่องที่ผิดพลาดมันก็มี และฉันนะเรียนรู้กับมันไปตลอดเธอเคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่าผิดเป็นครูอ่ะ เข้าใจปะ บางคนแบบผิดเป็นผอ. กูอ่ะเจ้าของที่โรงเรียนค่ะ